สอนวาดการ์ตูนพญาหงส์ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ร่างจากส่วนหัวของพญาหงส์ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนลำตัวค่ะ โค้งส่วนหัวเป็นส่วนคอเข้ากับส่วนลำตัวนะคะ จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นก็ส่วนที่เป็นปีกค่ะ คล้ายๆรูปหยดน้ำนะคะ แล้วก็ปีกอีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็ปากค่ะ ดวงตา แล้วก็ใส่มงกุฎนะคะ วันนี้ โอเค จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึมหรือปากกาเมจิกสีดำนะคะ วาดโค้ง ส่วนที่เป็นลำคอเราดัดโค้งให้ดูลักษณะพอดีรับกันกับลำตัวได้อีกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนลำตัว จากนั้นก็ล่างปีกลงมาค่ะ ตัดเป็นปีกเป็นแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนหาง แล้วก็ดวงตา ใส่ขนตางอนๆนิดนึงนะคะ ใส่มงกุฎให้ค่ะ โอเค แล้วก็มีประกายวิบวับของมงกุฎนิดนึงนะคะ จากนั้นลองมาเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เผื่อใครจะทำการ์ด ก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนใบมะกอกนะคะ เป็นก้านขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ที่เขาจะนิยมทำเป็นพวกการ์ดตกแต่งกันนะคะ ประมาณนี้อาจจะทำคล้องสองข้างค่ะ ก็ม้วนๆและอีกด้านก็เป็นก้านม้วนๆออกไปแบบนี้ค่ะ ใส่ใบเข้าไป ใครจะลงสีต่อก็ได้เลยนะคะ ฝึกการลงสี แต่นี้ครูพี่เพื่อนจะบอกวิธีการวาดก่อนนะคะ โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดงานให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พญาหงส์ของเราวันนี้สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดรูปอะไรนั้น สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกช่องทางตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ